สวัสดีครับสำหรับวิธีการส่งต่อข้อมูลจากโปรแกรม Revit ไปยังโปรแกรม SketchUp นะครับ ก่อนอื่นครับให้เราเปิดไฟล์งานตัว Revit ขึ้นมาก่อน จากนั้นให้เรามาที่ไฟล์ครับผม เลือก Export เลือก Export เป็นรูปแบบ IFC กดที่ Browse เพื่อค้นหาที่จะเก็บไฟล์ ได้แล้วกด Save จากนั้นกดที่ Export เลยครับเมื่อ Export เสร็จแล้วให้เราเปิดโปรแกรม SketchUp ขึ้นมา มาที่ไฟล์ครับ เลือก Import เลือกค้นหาไฟล์ที่เรา Export ออกมานะครับ จากนั้นกดที่ Import เมื่อดาวน์โหลดเสร็จแล้วกดโค้ดเพียงเท่านี้ครับ เราก็จะได้ไฟล์จากโปรแกรม Revit มาใช้งานแล้วครับ คราวนี้เราจะเอาไป render ต่ออะไรก็ว่ากันไปนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกท่าน สวัสดีครับ